สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับเราจะพาบุกกัมพูชา ไปชมผลงานของขวัญเอก ส.สุภาพ มวยเข่าสูงยาวที่หายไปนานครับ ทั้งที่ในอดีตครับเจ้าตัวเคยขึ้นทาบกับชูเจริญดาบรันสารคามมาแล้ว และในไฟนี้ครับขวัญเอกจะบุกเขมรเจอกับนักชกเจ้าถิ่นผู้มาดมั่น ติดตามรับชมกันครับมวยคู่นี้นี่ฝากแฟนๆไว้ด้วยห้ามกระพริบตาเป็นอันขาด และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยเขมรเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับหรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับที่กัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับขวัญเอก ส.สุภาพครับเจอกับหว่องน้อยนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับ นี้ชกในกติกามวยเขมรพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมกำหนด สาม ยก แจ้งไว้ก่อนดราม่านะครับมวยคู่นี้นี่ต่อยกันเมื่อประมาณ หก ปีที่แล้วนะครับก็ถือว่าต่อยกันมานานแล้วนะครับ ต่อยกันมาก่อนช่วงที่จะมีกระแสดราม่ามวยไทยกับกุนขแมร์ครับ มุมแดงนี่นักชกชาวกัมพูชาครับหว่องน้อยครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับอายุ ยี่สิบหก ปี ขวัญเอก ส.สุภาพครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับส่วนสูงอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับน้ำเงินนี่นักมวยไทยครับก็สูงยาวกว่าชัดเจนครับ แหมเล็กสั้นกว่าราวๆสิบเซนครับหว่องน้อยครับแต่แหมใจถึงนะครับ เรียกว่ากาจ้างนักมวยไทยที่สูงยาวกว่าไปชกด้วยนะครับ แล้วเพชรแล้วขวัญเอกรายนี้ครับก็ถือว่าแหมมีชั้นมีระดับพอสมควรครับ ชกออกตู้ประจำครับทั้งช่องห้าและก็ทางช่องสามนะครับ เคยทาบกับทางด้านของ ภูเจริญดาบรันสารคามมาแล้วครับมาต่อยจังหวะนี้ครับต่อยหมัดขวา ออกได้เรียกว่าสุดไหลเลยครับก็ยังเป็นยกแรกอยู่ครับ หยับต่อยขวาครับแหมหว่องน้อยนี่มีจังหวะปุ๊บแกยิงหมัดขวาเลยครับ ผู้ชมชาวกัมพูชาครับขวาอีกแล้วครับ แต่ดูเหมือนว่านักชกไทยของเรานี่จะได้เปรียบช่วงนะครับต่อยแล้วมันไม่ถึงครับ หยับเดินเข้าหาครับหว่องน้อย ต่อยขวาอีกแล้วพยายามจะไล่ติดเชือกครับ ติดเชือกพื้นที่ถอยพื้นที่หนีน้อยครับถีบเอ้าเลือกเอาโอ้คารวะฮ่องเต้ครับดอกนี้โอ้ตูดชี้ฟ้าเลยครับ โอ้ภาคเพลินๆครับ เอาเสเมาเมาโอ้จะรอดไหมนี่ โอ้รอดที่นี่ตายลงไปเรียบร้อยครับแม่คารวะฮ่องเต้นะครับตีนเดียวเท่านั้นครับ แม่เพียงแค่ นาทีกว่าๆเท่านั้นครับเรียบร้อยครับหว่องน้อยครับ หัวทิ่มพื้นตูดนี่ชี้ฟ้านะครับคารวะฮ่องเต้ครับโอ้โห เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีครับ แม่จบไวครับ อุตส่าห์เดินทางไปถึงกัมพูชานี่แม่เดินทางนี่น่าจะหลายชั่วโมงครับ จังหวะนี้ครับถีบก่อนครับถีบแล้วนี่ครับดีดแข้งขวาครับโอ้โหเต็มตีนครับแล้วเกี่ยวครับ เกี่ยวคอของหว่องน้อยนี่หัวทิ่มพื้นนี่ครับ โอ้แล้วท่าลงกันนี่คารวะฮ่องเต้เลยครับคุกเข่าเลยครับ ปักเข้าให้ครับโอ้โห แล้วเกี่ยวลงครับนี่ครับเป็นจังหวะนะครับเกี่ยวลงให้อีกโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เต็มคาราเบลจริงๆครับ ตีนเดียวจริงครับ ออกอาวุธนี่ยังไม่ถึงสิบกระบวนสิบเพลงท่าเลยครับ โอ้ตีนเดียวเท่านั้นครับตีนขวาของนักชกไทยครับ ก็ นักชกไทยของเราครับขวัญเอก ส.สุภาพครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกครับไปแบบเด็ดขาดครับในยกแรกเท่านั้นเองครับนี่ครับชูมือครับ โอ้เตะตีนเดียวครับหัวทิ่มพื้นเลยครับเรียกว่าทำงานไม่นานนะครับไม่เหนื่อยมากครับไม่เหนื่อยมากครับแล้วก็ซิลเงินกลับบ้านครับ ก็รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยนะครับทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ